สวัสดีครับ เหตุผลที่นั่งง่วงอย่างนี้ไม่ใช่อะไรฮะตื่นตี 5ครับ เพราะว่าวันนี้มาที่ อยู่แถวซอยอารีครับ เป็นบ้านหลังหนึ่งครับ ไม่ได้มาถ่าย ภาพยนตร์ทองสุก13นะครับ เพราะว่าบ้านมันจะดูคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงแต่ว่า วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอครับ ถ่ายเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับทองสุก13นั่นคือเพลงเธอจะอยู่ในใจของฉันเสมอนะครับ โหลดได้แล้วโหลดหรือยัง ถ้ายังไม่โหลดโหลดซะนะ ดอกจัน1230010รู้อยู่แล้วแหละ แต่ถามว่ากดหรือเปล่า ต้องกดกันบ้าง สนับสนุนกันบ้างใช่ไหม iTunes ก็โหลดได้แล้วนะครับผมก็ วันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอครับ เธอจะอยู่ในใจของฉันเสมอ ซึ่งนางเอกของผมเดินไปแล้วนะฮะ นางเอกไปนู่นแล้วนางเอกนางเอกนางเอก มานี่หน่อยนางเอก
ค่ะ
นางเอกของผมครับ
สวัสดีค่ะ เป็นนางเอกของ MV นี้
มามามา นั่งนั่งนั่งคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย นางเอกของผมชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำชาค่ะ
เด็กใหม่นะเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ค่ะเพิ่งเข้ามาแกรมมี่อะค่ะ
ใช่ไหมเออฝากเนื้อฝากตัวกับพี่หน่อยแบบ
ก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ
ดีมากลูกดีมากเออไม่เป็นไร
MV แรกเลยค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ อ่ะวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาถ่าย MV ให้ชินค่ะ ก็เป็นเพลงที่ชา featuring กับชินเป็นเพลงแรก
เพลงชื่อไม่รู้ชื่อเพลงด้วย
เธอจะอยู่ในใจของฉันเสมอ
โอเค รู้เก่งมาก
ใช่เคยไปเข้ารายการหนึ่งแล้วแบบ
พูดผิด
พิธีกรถามเพลงนี้ชื่ออะไรคะแล้วชาแบบ ชื่ออะไร
เออจะคือไม่รู้อ่ะ
เพลงตอนนั้นมันเพลงมันแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเสร็จเลยก็เลยแบบ
เพิ่งเสร็จเออเพิ่งอัดกับ master เสร็จ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะเพราะว่าเป็นเพลงคือเราอะเป็นเพื่อนมานานมากแล้วก็เจอกันบ่อยๆแต่ว่าไม่เคยได้มีเพลงร่วมกันเลยนี่เป็นเพลงแรก
จริงๆคิดว่าจะร้องเพลงด้วยกันมานานมากแล้ว แล้วเคยทำไว้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
เคยไปแต่งเพลงด้วยกันด้วยแล้ว
เออ
ก็ได้แต่ intro <laughs> แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยแล้วก็ปล่อยไปเลย แต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ได้ร้องกันครั้งแรกก็
ใช่
มิวสิกวิดีโอจะเป็นอย่างไรนะ ติดตามติดตามติดตาม เพราะว่าน่าจะประมาณ
ค่ะ
วันที่1ใช่ไหมน่าจะเสร็จน่าจะได้ดูกันประมาณนั้นแหละต้นเดือนหน้านะครับผมยังไงก็
ใช่เดี๋ยวจะได้ฟังกันว่าเพราะมากเพราะนอกจากจะเป็นเพลงที่ชากับชินร้องด้วยกันแล้วนี่ยังเป็นเพลงประกอบหนังประกอบภาพยนตร์ที่เราเล่นด้วยกันด้วยนะคะภาพยนตร์ทองสุก13ค่ะ
31 มกราคมไปดูซะนะจ๊ะ ไปดูกันเยอะๆ ขอให้ทะลุ50 ล้านเถอะ
สาธุ
แล้วเจอกัน